เฮ้ยสักป้าบหลบได้อีกโอ้โห
ไว้อะไรโดนนั่ง ยังจะโดนอีก
โดนลักพาตัวเหรอ ไอ้เจ้าพวกนี้เหรอเพื่ออะไร ซ่อนตัวหรือเผชิญหน้ากับมันอาเนีย ไอเด็กนี่ใครนะ ลูกของไอ้สนธยาเหรอ
พระส่งสัญญาณเหรอ
ไอ้เด็กนี่มันซ่อนตัวอยู่ข้างในครับ
ให้เจ้าสนธยาไปชิงวิจากรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศก็พอแล้ว
ปืนพกไม่มีเสียง
เข้าข้างพวกมันก็คือคนทรยศ
คนไม่ดีตัวจริงเสียงจริง
จับตัวผู้ชายได้ครับ ดีมากถ้างั้นไอ้สนธยาคุง คืนรูปที่แกวาย
มันหมายความว่ายังไงเนี่ยเมื่อกี้ลูกสาวหายไปแล้ว
เข้ามาถิ่นศัตรูจนได้ให้ตายสิ เย้ย เด็กก็คือเด็กแล้วนะ
พ่อจ๋า
ทำให้นึกถึงตอนเราสมัยเด็กเลยทำได้แต่ร้องไห้ด้วยความสิ้นหวังโดดเดี่ยวและไร้พลังคือว่านะคุณหนู
อาเนีย
คือว่านะอาเนียจัง พอเห็นคนดูมีแวว ก็จะเข้าไปท้าแข่งทันทีเราจะต้องคิดแผนใหม่ไม่ให้เด็กเข้ามาเกี่ยวข้องเด็ดขาด
ฮะ พ่อ
เอารีบไปสิ่งที่ผิดจะมาหันก็คือการนำเธอเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดเรามาเป็น spy ก็เพราะแบบนี้แหละ
ไอ้เฮงซวยเอ้ยอย่าให้มันหนีไปได้ <laughs> ไอ้สัญญาห้ามยิงห้ามเสียงหลงเดี๋ยวก็โดนล็อกไม่ทันแล้วสิเฮีย
โกหกหน้า ถ้าหันมาแกตาย
รู้เรื่องลูกสาวฉันเหรอ
ก็นี่งานฉันฉันก็ต้องรู้อยู่แล้วเทียบกับแกแล้วเธอน่ารักเป็นพันเท่าเลยเอ็ดการ์ถ้าอยากให้ลูกใช้ชีวิตประจำวันตามปกติแล้วก็ อย่าเสลอเข้ามายุ่งกับฉันอีก อันเนี้ยเหรอ
พ่อ
ทำไมเธอถึงโอ้ไม่สิทำไมถึงหนีออกจากบ้านตามใจชอบล่ะ
พ่อเป็นคนขี้โกหกตัวยงเลย
งั้นเหรอ สนุกไหม
อาเนียอยากกลับบ้าน
เออ
ถ้าถูกทิ้งไว้อาเนียต้องร้องไห้แน่